สวัสดีครับ เบิ่งเอาเอานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ของปู่ชัยเมืองลี้นะครับ ก็จะมี คนที่มา รักษานะครับ เรื่องของกระดูกนะครับสะบัก ไหล่ติดคอบ่าไหล่นะครับ ที่มีอาการปวดร้าวลงขานะครับ ก็มีหลายๆรายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆแก้นะครับ แต่ละเคสแต่ละเคสไปนะครับ เดี๋ยวติดตามด้วยนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้เบิ่งเอาเอาด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยบอกต่อกันไปนะครับ เป็นสะพานบุญครับ อ่า ติดตามกันเลยครับ วันนี้ลุยเลยครับ
ถ่ายก็อีพี่ตอกอีน้องจะขาย
ฮะ
พี่ก็ตอกอีน้องจะ
ไม่เป็นไร นี่แหละ เอาพี่แมวนี่แหละ นึกว่าไปกับแบมแบมแล้วเจ๊
แต่ไปแล้วมันไม่มันไม่ให้ไป
เออ วันนี้เป็นอะไรบ้างเนี่ย
น่องเหมือนเดิม
เหรอ อย่าบอกว่าไปเต้นคอนเสิร์ตแบมแบมจนปวดเมื่อยนะ
อาจจะนั่งงอขา
เหรอ
เอออัศจรรย์มันไม่ดี
เหรอ
อัศจรรย์ในสนาม สุขไอ้สนามราชมังก็รู้อยู่แล้ว
อ๋อ
เหยียดขาไม่ค่อยได้
โอ้ยก็เขาให้นั่งดูบอลเนาะไม่จะไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย ได้ร้องกับเขาไหมเนี่ยเพลงเนี่ย
ร้องเซ่
เหรอสุดยอดเลยอ่ะเจ๊ เจ๊เพิ่งไปดูแบมแบมมาแล้วโยกเยอะไปหน่อยปวดเมื่อยทั้งตัวเลย กี่คนนะ
เชื่อมาเลยนะหกหมื่นคนโซนเอา
หกหมื่นคน
บัตรขายเกลี้ยง
หกหมื่นคนนี่บัตร
จ้ะ
เก้าพันห้าเหรอ
หลายราคา
อ๋อหลายราคา โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย สูงสุดไหมพันเก้าพันห้าเนี่ย
มาเอ่อเก้าพันเจ็ดสูงสุด
เหรอ
เอ่อ ปกติมันหลายหมื่นแต่แบมแบมมันได้สปอนเซอร์เยอะ
อ๋อ
นาตาลี เค เอฟ ซี อะไรอะไรเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้มันเยอะ
อ๋อ อ๋อ วี ไอ พี เท่าไหร่เนี่ย
วีเนี่ย วี ไอ พี เก้าพันเจ็ดธรรมดาสองหมื่นกว่า
วี ไอ พี เก้าพันเจ็ด
ถือว่าถูกแล้วเสร็จแล้วคนได้บัตรออกมาขายสี่หมื่นห้า
เหรอ
อืมขายสามหมื่นถึงสี่หมื่นห้า
อ๋อ อ๋อ นี่แหละ ไปดูคอนเสิร์ตโยกจนเพลินจนปวดเมื่อยปวดหลังไปหมดเลย ต้องมาเจออาจารย์โอเล่กับ หมอแมว <laughs> จะมาอีกไหมเนี่ย ไอ้แบมแบมเนี่ย
ยังไม่รู้ปีไหนปีหน้ามั้งปีหน้า
เหรอ บัตรมันเท่ากันไหมกับไอ้ลิซ่าเนี่ย
เออคราวนี้ของแบมแบมมันถูกกว่า
แบมแบมถูกกว่าเหรอ
แต่ว่าที่นั่งมันเยอะค่ะ
อ๋อ
คือแบมแบมนี่มันจะห่วงแฟนคลับ ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดแพง
อืม
และจัดดีมากเวที
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวทีดีกว่าลิซ่า
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวทีดีลิซ่าดังฝ่าลิซ่าดังระดับโลกแล้ว
อ๋อ ครับ บอกให้แกโยกมาหน่อยนึงก็ได้ครับอ่าโยกมาหน่อยนึง สักสักสามทีก็หลุดแล้วแหละ
มันใกล้กัน
อ่าช่วงรถมันสั้นอ่าโอเคครับ
รถสั้นสบายมาก
ช่วงรถสั้นกลับง่ายอยู่
เออ
เออ
ตั้งตั้งหน้าให้ตรงแล้วก็ถอยยาวเลย
ยาวมาก่อนครับยาวมาก่อนเออยาวมาก่อน
ตั้งหน้าให้ตรงถอยยาวเลย
อืม
ไม่หรอกเขาตั้งหน้าตรงกลางนะแล้วก็ถอยยาวเลยเดินหน้านิดนึง
อ่า
เขาใช้พื้นที่เยอะ
มันทำไมกลับกันจังเลย
ไม่แกแกมาไม่สุด
อืมเขาใช้พื้นที่เยอะ เออจะหมุนจะหมุนผิดทิศนั่นน่ะหมุนอะไรผิดทิศ
หมุนผิดทิศ
เออ
อืม
แกจะกลับแกไม่ได้แกต้องเดิน
เออ เดินหน้าตรงแล้วถอยหลังออก
อืม โอเคพ้นแล้ว
เออนั่นแหละหลงทิศ
เสร็จแล้วไปไหนต่อเจ๊เนี่ย
กลับบ้านนอน
กลับบ้าน บอกแล้วอย่าไป โยกกับเพลงเยอะมันมีเพลงมันไม่โยกเยอะจนปวดเมื่อยไปทั้งตัวเนี่ย
โอ้ยมันแต่ hard carry อย่างเงี้ย
เหรอสุดยอดเลย
เวลอัพไอที่มันไปร้องไอ้งาน เอ็ม บี เอ อะไรเงี้ยโอ้มันมันเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วก็อะไรอ่ะไอ้ที่หนังเรื่องพี่ไม่พี่ไม่หล่อลวงอ่ะที่มันเป็นคนร้องอ่ะ
ไม่ไหว อ๋อครับ
อืม โอ้ยมัน
เดี๋ยวให้ หมอแมว คลายเส้นคลายเส้นให้ ตอนเนี้ยแบมแบมดูไม่ได้แล้วซื้อได้แต่ไอ้บัตรดูองค์อิงอย่างเดียวร้อยแปดสิบบาทตอนเนี้ยแบมแบม เก้าพันห้าสู้ไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวไปดูองค์อิงดีกว่า เดี๋ยวพี่แมวขึ้นอัดน่องให้แกเลยก็ได้ขึ้นเหยียบเลยครับ อ่าขึ้นขึ้นอัดน่อง
น้องอย่างอื่นอย่างอื่นไม่เป็นไรหรอก
เออ นั่นแหละ
อย่างอื่นไม่เป็นไร
ใส่
น่อง
ใส่เต็มที่เลยเจ๊ ไม่เป็นไร
เออ น่อง น่อง น่องกับปลายนิ้วเท้าน่ะ
ครับ
ก็ แต่ก็
เหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะสองสองคืนแล้วเนี่ย
ของพี่เมื่อวานเนี่ยตกทั้งกลางคืนตกตอนสองยามถึงตีหนึ่งแล้วก็เช้าสิบโมงตกถึงบ่ายโมง
ฝั่งน้ำแดงฝั่งที่บ้านไม่ตกอะเจ๊
ตกเยอะ แล้วตกเยอะมากด้วยตกจนสนามสนามน้ำท่วมระบายไม่ทัน
แต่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 ทางนู้นเขาบอกว่าน้ำท่วม ไอ้แถวสำโรงแถวไอ้นู่นนะครับเขาบอกว่าน้ำท่วม
เออ ใช่แถวสำโรงเพราะบ้านพี่อยู่เทพารักษ์ใกล้สำโรง
แต่ฟัง ฟัง ฟังน้ำแดงไม่มีเลย
ตรงนั้นอะตกดีดีเนาะช่วง
เออ
เออ
พี่ก็ถามแพทย์ภาษาตกไหมที่โรงงานที่โรงงานบอกไม่มีนะไม่มีฝนสักหยด
โอ้ยแถวแถวสำโรงแถวไอ้ปู่เจ้านั่นแค่ฟ้าร้องก็ท่วมแล้ว แต่ทางเนี้ยมันมันไม่มาฝั่งน้ำแดงไม่มีเลย
ยิ่ง ยิ่งผมนะแบริ่งนะท่วมเลยแบริ่ง
เมื่อวานนี้ฝนตก
เออแบริ่ง
แต่เอ๊ะแต่นี่ออกมาไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่
แถวกิโลสี่ขึ้นไปอะครับแถวกิโลสี่ขึ้นไปอ่ะ
แบริ่งไม่ต้องพูดบ้านพี่ก็อยู่แบริ่งหลังหนึ่ง
<laughs>
นะครับ ท่วมจริงฮะแบริ่งที่แบบ
ตรงข้ามไม่ได้นะบ้านพี่พวกบ้านพี่น้องพี่อยู่ตรงข้ามไอ้คอร์ตแบดมินตันน่ะหลังใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อครับ
ค่ะตรงข้ามคอร์ตแบดมินตันเลย
ครับ
ยาวฝั่งตรงข้ามอ่ะตลอดซอยเลย
ครับ
แล้วใครอยู่เจ๊บ้านหลังนั้นน่ะ
พี่สาวกับหลานแล้วก็มีปลูกไว้ไม่มีคนอยู่
อ๋อ อืมเดี๋ยวให้พี่โอเล่ไปอยู่ให้ก็ได้
พี่อยู่ที่พะวันพี่คนเดียวสบายหนีเที่ยวดูแบมแบมได้
<laughs> เออ
ถ้าอยู่นู่นไปไม่ได้เขากลัวโควิดเขาไม่ให้ไป
ครับ
มันจะมีอีกอะ
ยังจะเหลืออยู่เหรอโควิดเนี่ย
โอ้โหเนี่ยพี่หมอเพิ่งเป็นโทรมาเมื่อวาน
เหรอ
พี่ที่เป็นอาจารย์หมอเป็นโควิด
เพราะสิทธิ์อะไรมันก็ปกติทั่วไปแล้วมันเหมือนเหมือนไข้หวัดไข้อะไรทั่วไปแล้วทุกวันเนี่ย ไม่มีกัก
ฉีดต้องเหมือนแบบไข้หวัดธรรมดา
ใช่ครับไม่มีกักตรงกักตัวแล้วต้องกินยารักษาตัวเองเอา
ตอนนี้กลับกลับมาระบาดอีกแล้ว
อืม มันอยู่ได้ไม่นานหรอกว่าบ้านเราอากาศมันร้อน
เอา วัคซีนมาขายอีกหรือเปล่าถ้าให้ให้ฉีดอีกผมฉีดแล้วนะไม่เอาแล้ว
อืม <laughs> ผมผมได้สามเข็มก็พอแล้ว
ไม่หายไม่หายไม่หาย
<laughs> ขนาดไอ้เขาให้ลงฉีดไอ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดเลยผมนะ ผม
ฉีดดีกว่า
ผมเจอสามเข็มไปเข้าไปผมก็พอละ
แบ่ง
ไข้หวัดใหญ่ฉีดเลย
แบ่งแบ่งอีกนะ
ไม่ได้ฉีดเลยผมอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ไปฉีดเลย
ถ้ามีอาการส่วนมากก็กินยานี่แหละพาราไทลีนอลก็นอนพักผ่อนสักสองสามวันก็โอเคแล้ว
ผ่าเราเขาก็จะผ่า ยังไงว่า ไปค้ำปูน ไปเกี่ยวไปยังไงไม่รู้เราไม่รู้เขาอะเออ เราไปค้ำตรงนั้นเขาผ่า ได้ได้เราก็มี มันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าก็
ว่าจะโทรว่าจะโทรถามเจ๊อยู่ว่าจะมาหรือเปล่าอาทิตย์นี้ลืม
ดีดีไม่ดีแน่ แต่มันจะทำการหนักไม่ได้ไหม
ไอ้ที่ว่าจะให้ไอ้ทำน้ำพริกกะปิมาฝาก
เออใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบ
สิบเอ็ดโมง
เดี๋ยวนี้เขารู้เวลาแล้วอะแต่ก่อนมาแต่หกโมงนั่งรอกันเป็นแถว
อืม มานั่งรอกัน
ใช่
เสียเวลาเยอะ
แต่ถ้ามานวดเนี่ยเขาบอกว่านวดก่อนกินข้าวนี่ดีใช่ไหมกินข้าวมานวดไม่ค่อยเท่าไหร่ต้องต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
ก่อนกินข้าว
ใช่
เจ๊ก็เก่งนะ
อืมนั่นแหละใช่ เป็นใช่
เจ๊นอนคว่ำเลยครับ ขยับขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมดึงให้
เดี๋ยวให้คนนะ โทษนะครับ
ยิ่งอย่างนี้มันจะลั่นตรงไหนตรงเอวเลยนะ
เอวครับ
เอว
ช่วงช่วงเอวช่วงกระดูก
ต้องกระโดด
อ๋อช่วงอ๋อ
ช่วงเนี้ยครับ มันจะได้คลายจะได้ กระดูกทับเส้นอยู่ตรงเนี้ย
พวกเส้น
ใช่
กระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูก
เอาหน้านิ่งๆเลยครับ
คือไปห้าก่อนบ่อยไปเลยนะนะ
ครับผม
เดี๋ยวลึก
ก็เจ็บ เจ็บน้อยลง
ลุกขึ้นนั่งเลยครับ
เจ็บน้อยลง <laughs> เจ็บน้อยลง
เจ็บน้อยลงแสดงว่ามันเริ่มจะเข้าที่แล้ว
อืม
อ่ะขยับมือนะ ไม่ต้องงอเข่าไม่ต้องงอเข่า
ก็ไม่ลง
เออ ตึงนะ อืม ดีแล้ว อ่าโอเค
อืมออกไปดี
อากาศร้อน ฉีดเยอะไม่ได้
ต้องเอาสแลนมาแปะตรง
ฮะ
พอดี มันจะมาประมาณเดือน
ตรงนี้หน่อยโอ้ย
นี่มันเพิ่งมาเดือนที่วันอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ทันมากันเลย
อืมแต่ที่กันก่อนไม่มี
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะถ้าช่วงนี้มันจะประมาณ
เออใช่เลยคุณเอ้ยใช่เลย
บ่ายโมง
อืม แต่วันนี้มันมาแล้ว
ถ้า
อืม
อ่า
แดดมันเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆพาพาพาเพราะโลกมันหมุนรอบตัวเองไงพระอาทิตย์มันเคลื่อนที่
มันมันหมุนถ้าอยู่ช่วงเนี้ย มันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนฤดูใช่ไหมเจ๊เขาว่ามันจะเปลี่ยนฤดู
อืม อืม
อันนี้มันกินกับ กินได้นะพี่แมวผมเคยกินอยู่นะไอ้ต้นเนี่ยไอ้ต้นด่างๆเนี่ย
แล้วแมวมาได้กินเหมือนยาพวกแก้อักเสบทำไมมันเหมือนยาแก้อักเสบ
อืม ปู่ก็ให้พี่ไปพี่ก็ปลูกเลย
เนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย
งามเลยอ่ะงามแบบนี้เลย
อ๋อเจ๊
กินเหมือนต้นยาแก้อักเสบเลยกินเยอะเลยอะเวลาเรากินแล้วเราฉีดมาใช่ไหม
อืม
แปลว่ากินได้
เออ
กินแก้อักเสบได้แน่นะ
กินได้
น่าจะ
ส่วนส่วนมากที่ปลูกไว้อะจะเป็นสมุนไพรหมดเลย <laughs> ที่แกปลูกไว้อะ
ใช่ครับ
ต้นอะไร
ต้นอะไรก็ไม่รู้ปู่ให้ไปปู่เนี่ยงามเท่านี้ละใหญ่เท่านี้ละ
ต้อง
มันได้ผลเลย
เนี่ยต้นไม้เต็มเลย
อยากนอนให้นวดให้หลับไปเลย
อืม ก็บอกว่าให้ใช้
ให้พี่โอเล่
ก็บอกแล้วว่าให้ไอ้
ไปเลยกับเอ จ้างสองคนเลย
ไอ้ไอ้ค่าตั๋วแบมแบมอะมาเหมาผมกับพี่โอเล่ก็ได้ทั้งวันเนี่ย
โอ้โหมันคิดเกินราคามันคิดค่าตั๋วแบมแบมเลยอ่ะ
อ่า ก็เอาห้าพันก็แล้วกันทั้งนั้นอ่ะกับพี่โอเล่อะ เอาครึ่งเอาเอาสี่ชั่วโมงเอาเขาเล่นคอนเสิร์ตกี่ชั่วโมง เขาเล่นกี่ชั่วโมงเอาแบมแบมอ่ะ แบมแบมเล่นสี่ชั่วโมงเอาเหมาผมกับพี่โอเล่สี่พันสองชั่วโมงพอ
น่องกับข้อเท้านี่เบาๆ